เสียงผมแป้งกระท้อนเหรอพี่
แต่ว่า
เออ ไม่ได้อย่างไรพี่อะ
โอเคไปพีทนำดิไดมอนด์อ่ะ พี่ใส่กรอบไปนึง ไป เนี่ยพี่ไปทางคิดว่าทางไหนเจอ Nether
Nether เป็น Nether ไงหมายถึงไอ้เนี่ยตึกอะนะ
เออ Nether Fortress อ่ะ ปราสาทอ่ะ
ไอ้นี่ ภาษาโอเค
Carry ครับ
carry ผม carry
carry สองคน
carry ทางไหน
<laughs> อ๋อพีทมี
ตายละตายละมาตายละมาตายละ
นึกว่าพีทมีเอ้ยพีทเอาธนูมาให้พี่มาเดี๋ยวพี่ยิงให้
เอาหนึ่ง
โอเค ธนูก็ได้อยู่ โอ้เต็มเลยพีท skeleton อ่ะนะ
ฮะ ไปกิเลตันเหรออุ้ยเหี้ย โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
4-5 ตัว
แล้วแม่งมีแต่ soul sand ทั้งนั้นเลยว่ะ soul sand ล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสม แป๊บนึงขอเอาฟอนต์ก่อน
หมู หมู
ไม้หน่อยขอไม้หน่อย ไม้สเต็กอ่ะ
ไม้สเต็ก
ไม้สติ๊ก
โอเคโอเค
ไม้สเต็ก
พี่รู้สึกอยู่ไม่ได้
มา
โอเคมาละมาละเมื่อกี้ Discord มันหลุด
ผมต่อทางไปฝั่งแล้ว มาจัดการหมูหน่อย
ไหนอะ เรื่องหมูหมูอะ
โดนนู่นฝั่งนู้นนู่นผมต่อทางไปนู่น
เรื่องหมูหมูอะ
ระวังเดินทางแม่งตรงยาวเฉียดไปเลย
โอ้หำเอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย
อย่าเดินซ้อนกันนะอย่าเดินซ้อนกันนะตายนะตายนะ
อุ้ยห้ามเดินห้ามเดินอย่าเดิน
เดี๋ยวผมเอาตรงนี้รู้อยู่แล้ว
อ๋อไอชุดเดมอนคนต่อ <laughs>
อะไรอะพี่โดดลงเหรอ
อืม ต่ำแล้ว นี่ก็ soul sand นะ มีทางเดียวแล้วพีท นั่นน่ะตรงเนี้ย
ทางวุ้นใช่ปะ
ใช่แล้ว พีทต่อไปเดี๋ยวพี่ดูให้ปากกระโห
ต่อไปวะ
ต่อกลางๆเลยนะอย่าต่อสูง
เอาต่อไป
ระวัง creeper นะพีท
ฮะ
<laughs> creeper
โอ้ยมีแต่ลาวาแบบ ตรงนี้ข้ามได้พี่ตรงนี้ข้ามได้เขาตามมากันอยู่ปะเนี่ยใครมาไม่ถึงไหนแล้วพี่รอก่อน
โอเค เออรอก่อนรอก่อน จริงๆอ่ะพีท เราเดินตามทางเก่าเราก็ได้นะเว้ย
เออนั่นสิ
แล้วเราก็มาโผล่ตรงเกาะเงี้ย <laughs> ไม่เป็นไรพีทเราอยากบุกเบิกใช่ไหม
ถ้าเราจะลงต้องลงฝั่งนี้เว้ย รอพวกพี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปากกระโห
ได้ยินเสียงแก๊สปะ ตอนนี้ก็ต้องรู้อีกว่าจะขึ้นหรือลง แต่ไม่น่าลงแล้วขึ้นอย่างเดียว
จะขึ้นเหรอ
ดีหมูน้อย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเจอป่าฟ้าพี่เจอป่าฟ้า
เฮ้ยเออดีดีดี เดินเดินป่าฟ้าเลย
ป่าฟ้าทางขวามือ
เดินเดินป่าฟ้าเลย
เดินป่าฟ้าเหรอ
ป่าฟ้าปลอดภัยกว่า
ดีแรงขี้เท่า
สวย จับธนูไปนึง
แดงที่เท่าทางซ้ายมือป่าฟ้าทางขวามือป่าตรงทางซ้ายมันเป็นดินแดงขี้เท่า
ไปขวาดีกว่า
ไปขวาไปขวา
เฮ้ยหยุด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 ก่อนนะ
โอ้ ป่าฟ้ารู้สึกว่าจะต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ
ใช่แล้ว
โคเชียสิ เป็นอะไรที่ช่วยไม่ได้ฮะ
ก็ระวัง Enderman หน่อยนะ
อุ้ยนี่ไงสัตว์ล่อกูละ ไปไหนแล้ววะ
ถึงจะปลอดภัยแต่ถ้าเกิดมองหน้า Enderman มันก็อันตรายอ่ะ
มาไอสัตว์มึงมา มึงมาไอสัตว์ดาบกูแรงไอ้ไฟ เฮ้ยได้ Ender Pearl พี่
ปาทำไมวะ <laughs> มันจะเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยเดอโพมาแล้วจ้าดูว่ะแต่ผมมีเดอโพแล้ว3 อันก็พอใจ
นำโลดนำโลด
ผมมานี่แล้วพี่ อารอน
ไปขวาดีกว่าวะไปซ้ายแล้วมันขี้เถ้าเต็มไปหมดเลยมันนี่ลอยฟ้าเลย
ไปขวาดิ มีแต่ขี้เถ้า ซ้ายอ่ะ
นี่ไง Enderman จะชิบหาย เฮ้ยปลากระโห้
ใช่แต่ปลากระโหบนหัวไม่บนข้างหน้ากูเนี่ยบนหัวอะไรล่ะ ขี้เถ้าอีกแล้ววะมีแต่ขี้เถ้าอ่ะอะไรวะ
เอาเลยเดินเลย
อุ้ยเฟรมเรท drop
เดินทะลุไปเลย มันไม่ใช่ขี้เถ้าลอยฟ้าไง เกือบตก หายากอ่ะอันเนี้ยแบบเนี้ย
รอพี่เพลงก่อนนะอุ้ยเชี่ยละลาย ละลายไฟตัวเบลเลอร์เลย
<laughs> อ๋อดินแดนมันไง
ทางไม่ซับซ้อนว่าเราพี่เขาก่อน เดี๋ยวหลงไม่ได้ไม่ได้
Enderman เต็มเลย
ฝากจัดการด้วยยังไงมันก็ infinite อยู่แล้ว ไม่ยังแบบกระสุน
ไอตูดหมึก Enderman นี่ไงชื่อมัน
ตรงนี้ที่อยู่ Enderman นะ เฮ้ยพี่ป่าฟ้าใหญ่อยู่
เฮ้ยเอา
อุ้ย เอ้า
บล็อกบัก เฮ้ย เมื่อกี้พี่วางไว้เต็มเลยนะพีทเห็นปะ
What เอ้าจู่ๆผมก็ติดไฟคือไงวะ
เสี่ยงไปพีท มางี้ดีกว่า เมื่อกี้นี้ขนาดเน็ตดียังวาร์ปเลย ฝนมันตกไง
ไปทางนั้นเหรอ
อ้อมๆมาดีกว่า
ได้ได้ได้
อย่างน้อยก็ถึงเหมือนกัน
พี่มันเก่งจังแม่ดูดิพี่ เราเอาเพิ่งตกเว้ย
ขุดล้อไปดีกว่า
ขุดทองไปด้วยแล้วก็ เดี๋ยวต่อไปฮะ ก้าวนิ่งมาแล้ว
ยัง พี่ยังไม่นิ่ง สองคนนี้ก็คงลุ้นอ่ะมึงจะพากูไปตาย <laughs> หรือเปล่าวะ
ยังหรอกยังไม่ตายหรอก
อยู่
บักแล้วมั้ง อ๋อ อุ้ยเหี้ย
ไงไหนเรียกเพชรขอดูมั้งเนี่ย
อะไรเนี่ย โอ้พี่ต้องต่อไปอย่างเดียวอะ ไม่เป็นไรดูกันข้างไม่ตกอยู่แล้วมีแต่ผมเนี่ยจะตก
พีทแน่ใจว่าพีทจะไม่ตก
ถ้าโดนตีหลัง ฝากกันข้างด้วยพี่ ไอ้เหี้ยตัดลาวาเลยปักซัด
นี่กูเสียวชิบหายเลย <laughs> ข้างหลังคือแบบต่อบล็อกเล่นกันแล้วอะ
กันข้างให้หน่อยพี่กันข้างให้หน่อย
ไม่มี
หมดแล้วมีบล็อกเหรอ เห็นป่ะพี่ตัวอะไรอ่ะ
วิว้าวพีทโอ้แครี่โอ้ยังไงโอ้โห โอ้โหยังไงครับจังหวะนี้
หมดแล้วพี่
3ลูก4 ลูก
เอ้ยนี่ไงพี่กำลังหาพื้นที่ธรรมดามาเล็งผมอยู่มาเล็งผมอยู่เอาเลยเอาเลย
โอ้โหใครยิงอะโอ้โห
ต้องข้ามอย่างเดียวพี่
อะไรจัดการ เดี๋ยวดูปลากระโฮให้
บอกก็โหเสียงมันอยู่บนหัวเนี่ยเอาเหี้ยบล็อกหมดเอายังอีกเยอะอีกเยอะอีกเยอะ อ่ะ หมดหรอ โอเค เสียงก๊อปเสียงคลิกลิ้นคลิกลิ้นคลิกลิ้น
อ้าว
อ้าว ออกไปทางนี้ต้องรอแล้วมั้ง
รอต้องรอ
จะขอตรวจสอบด้านข้างก่อน
โอ๊ยปลากระ โอ้ยดูมันเหมือนมันรู้อะเดี๋ยวพี่รอรอ มันต้อง
เฮ้ยมันยิงใส่ใครอ่ะ
<laughs> พี่ทำไมยืนค้างอะ Behind left the game โอ้ไม่
พีทเฮ้ยพีท พีทไม่เหรอ เน็ตหลุดเหรอ
อืมน่าจะใช่
โอ้โคตรเนี่ย ใครมีท็อตช่วยปัดท็อตหน่อยไหม ท็อตหมดละออกเอามาก็หมดแล้วอะ
ผม
ให้9 9 9 9
โอเคผมกลับมาแล้วพี่ ไฟกระตุก
อ๋อไฟกระตุก
อืม
ไฟแดนไหม ประมาณนั้น
ไฟแดง
ไฟแดนไง
อ๋อพัดลมที่บ้านยังไม่ติดเลย
ของพี่ก็กระตุกเมื่อกี้นะขอออกมาเลยไอ้ห่าของพีทมาตอนจังหวะปากกะโฮมาดี <laughs> พี่ว่าพี่เดินป่าแดงดีกว่า
พี่วางไว้เถอะ
พี่ไฟกับหมูยังดีกว่าเอนเดอร์แมนดีกว่า <laughs> เอนเดอร์แมนแม่งกวนตีนนกสองหัว เดี๋ยวรอพีทก่อนจะไปไงดี เฮ้ยไอพีทตัวแล้วมึง เฮ้ย อยู่ไหนวะ
พัดลมอะไรอ่ะ อ๋ออยู่นู่น หายไปแล้ว
จะลงล่างหรือขึ้นบน
เฮ้ยหรือเป็นเพราะพี่อัดคลิปมันถึงไม่เจอวะ
ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไปได้เนี่ย <laughs> เอ้าพีทเนี่ยอะไรเนี่ย
อร่อยอร่อยแซ่บปะสุดยอดเลย
พีท เนี่ย
อะไรวะ เฮ้ยเจอแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยกูพูดปุ๊บ
ด้านบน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 อยู่ด้านบน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้กดนี่ไงยังไม่ได้กดหยุดคลิปไงเอออัดคลิปอยู่เนี่ยแต่ถ้าไม่อัดคลิปไม่เจอเนี่ย เฮ้ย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 ไฟมันยิงใครวะ ตกใจนึกว่าพี่โดนซะแล้ว ยิงใครอ่ะ
ยิงบอกว่าผมเพิ่งเข้าไปเนี่ย
เออ ยิงใครเนี่ยคนเนี้ยอ๋อพี่เอิญ เฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูก
เฮ้ยเฮีย
เรียบร้อย
ตัดก็มา
ติดพิษหนึ่ง
ก็มาก็มา
เฮ้ยแต่
ติดพิษไม่เป็นไรกระจอก
โลแม่ง โลมีประโยชน์มากเลย
อ้าว
เฮ้ยพีทไปแล้วมึง
พี่ผมรุดอีกแล้ววะ ผมรุดอีกอะ
ยิงเออคนยิงธนูแล้วเดี๋ยวกันโลให้
อะไรวะหลุดบ่อยเกิน
ยิงเลยเนี่ยยิงธนูใส่เลยนั่นแหละเดี๋ยวกันโลให้
อุ๊ย
อุ้ยเครียดตัวเลยอุ้ย แท่งเมตรอยู่ไหนวะ
โอ้ยกูเกือบตายเฮีย แม่งเกือบตายเลยพี่
<laughs>
เลือดไม่หลอดอะ
นี่ทางพี่ทางพี่ทางพี่ตามมา ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
โอ้ยชิบหายแล้วเกือบ
เฮ้ยโล่พังไอ้เหี้ย ไอสัตว์โล่แตกตอนไหนวะ ตายปะเนี่ยกูเนี่ย <laughs> ไม่ตายเออ เฮ้ยใครมีเหล็กบ้างวะ
ตามวะ
<laughs> ในเนี้ยเลยในเหล็ก ขอไปกูขอไปที่ปะวะขอเหล็กในนี้
โอ้โห
เหมือนเราจะเจอแค่เสาเฉยๆนะ เฮ้ยเอาเหล็กไปจริงๆอ่ะ เฮ้ยหมูใครวะมีไม้ปะ ถ้ามีนี่ แสดงว่าพกกล่องมาแน่เลยเนี่ย
พี่ไปต่อได้ด้านล่าง
ไอพีทมีไม้ปะพีท
ไม่มีเลยโอ้ย
สติ๊กอะขอแค่สติ๊กอะ มันใช้ stick ปะวะโลใช้ stick ดิ
ผมมีอยู่นิดนึง
มาเอายืมหน่อยพี่จะพี่
สติ๊ก ถ้าใช้สติ๊กก็มี
โอเค thank you
ขอโล่ขอหน่อยดิ
โล่มัน
ขอเหล็กอีกสักอันดิพี่ผมขอด้วย
อ้าวโล่ไม่ได้ครับสติ๊กนี่หว่า
จะทำโล่ด้วย
พีทมีไม้ปะ
ผมขอโล่ด้วยคน
ไม้อะ
ฮะ
ไม้บล็อกอะ
ไม้บล็อก มีแค่7บล็อก
นั่นแหละนั่นแหละพอดีเลย ครับแล้วหรือยังไม่ครับอ่ะ
ยัง
โอ้ดีก็เยอะอย่าครับให้ คิวเดี๋ยว
ไม่
เขาเหล็กคืนนะเพื่อน
โอ้ยไม่เป็นไรรวย
หน่วยใช่ไหม อ่ะเพื่อนเหลือมันเหลือมันเหลือ พีทอันนี้ไม้พีท
เอาแล้วไม่ทำให้น้องอ่ะ
มันหมด
อ๋อ
เอาแล้วติดไฟ
เอาอะ
<laughs> พีทเป็นคนฮอตนี่หว่า
เอาไม่พี่เมื่อกี้วิ่งเข้าไปแทงให้พี่เขาเลยอะ
ประเด็นคือแม่งตีแรงชิบหายเลย
จริงจังมาก
เสียงหมูตดเว้ย
โอ้ใหญ่เหมือน กันนะ ใหญ่มากพี่ใหญ่มากบอกเลย
พิษนำเลยพิษอ่ะ
เจอสปาผมเจอสปาผมเจอสปาไอ้นี่
เบสปะตีเลยเพื่อน
ใช่ใช่ ทุบทิ้งเลยเหรอ
ไม่หมายถึงตีเบสดิตีเบสดิทุบทำหาอะไรนะ
เอาผมปักไฟไว้นะมันจะได้ไม่เกิด
เออได้เดี๋ยวคนจะเอาค่อยมาเอาไฟออก
เฮ้ยเฮีย หายแล้ว เฮ้ยผมได้หัวนี้มา
เข้ามา เข้ามาหลายคนนะ Wither เนี่ย
เฮียตายแล้ววะ
มันไม่ได้แท่งเบสวะ
ผมได้หัว Wither มาเว้ย มันได้มาสองหัวแล้วด้วย
ดีแล้วดีแล้ว แต่ไม่ต้องไปทำ Wither นะ
ไม่ทำครับไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
อุ้ย
เรียบร้อยปล่อยมันตีกันเอง
ตีโดนด้วย เข้ามาแล้ว
อะไรวะ เฮ้ยหมวกผมจะพังว่ะ
เต็มอยู่เต็มอยู่
ชิบหายแล้วอ่ะ
ตอนนี้มีใครมีแท่งเบสบ้างตอนนี้
ไปพอ โดนยิงบ่อยเกินหมวกจะพัง โอ้โหชิบหายแล้วเบสก็มีที่อะไรก็มีเต็มไปหมดเลย ตัดไม้ตัดเลย ไม่กลัวแล้วไปหากันหมด
เดี๋ยวแท่งเบสก่อน
ผมได้แท่งเบสมาเยอะละได้มา6อัน
เนี่ยได้อะไรเงี้ย
เยอะปะวะ พอทำที่ปรุงยาอยู่
กี่อันแล้วพีทอะ
6 6 6
โอเคสวย ธนูมึงยิงสะใจอย่างกับพีทแม่งยิงปิวไปนู่นเลย
นั่ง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 ใหญ่มันตีใหญ่มันตีลงไปนะใหญ่มันตีลงไปนะตีลงไปนี่ตามเลยนะ
ไม่ใช่กี่อันนะที่ปรุงยาสี่ปะ เนี่ยใครมีแท่งเบสลองมาคราฟให้หน่อยดิลองกดคราฟดูหน่อยมีใช้กี่อันนะ
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยแม่งทางตันแล้วเหรอไม่มีแล้วเหรอไม่มีที่ไปแล้วเหรอเอ้ยมีดิมันลงล่างได้อีกนี่หว่าเดี๋ยวผมค้าให้มัน
ไม่จริงๆมันใช้ แท่งเดียวแต่ว่าที่เหลือมันทำเป็น
อ๋อโอเคครับผม
ใช่ใช้ได้เงินที่เหลือใช้หินโง่ๆเลย
ใช้เนี่ย หินสแลบอะ
ขอแทงผมขอบังเดอร์
พีท
รอมันสปาออกมา
พี่ ขอบ้างเนี่ยสองอัน
เรา
อ่ะ
ขุดยกไปทั้งอันเลยไปตั้งไว้หน้าบ้าน
<laughs> ขึ้นไม่ได้คุณแล้วแตกไปเลย
ไม่ก็เรามีที่ขุดอันนี้ไงที่ขุดแต่มันคงมากเลยมันอันนี้ได้ปะใช้มันใช้
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ สเปาขุดแล้วหายเลย
ได้
มันไม่ยอมเกิดแล้วอ่ะอ๋อมันจะไปเกิดได้ไงเขาปักท็อตไว้ละ
ได้
ถ้าเอาทอดออกเกิดเยอะ มาพวกเรามารวมตีรวมตีเลยคนละมุมเลย
ไหนๆก็มาอยากได้เยอะๆไปเลยอะ
<laughs> เอาเยอะไปเลย
มาฟาร์มแต่เนี่ย
ขี้เกียจมาหลายรอบ
โผล่มากูจะแกงแบงมึง
เราขี้เกียจมาหลายรอบไงเฮ้ยเอาไว้ขายอะพี่เอาไว้ขายสำหรับคนพีไม่ได้
ดาบผม damage 13อ่ะ ดาบผมแม่ง damage 13อ่ะพี่คิดว่าไงวะ
<laughs> โอ้ damage พี่แค่6เองพี่ไม่อยากจะพูดว่ะ เนี่ยทีนี้แม่งไม่เกิดกวนตีน
ตอนเนี้ย
<laughs>
โอ้ยทีเดียวตาย
แรงชิบหายเลยอะไรวะเนี่ย
โคตรแรงอ่ะ
คิวบอกกูไปละ
ผม กระโดดตีทีเดียวตายอ่ะ
โอ้เต็มหมดเลย
ผมไม่ได้แท่งเบสเลยว่ะ
เดี๋ยวก็ได้เนี่ยมันมาเรื่อยๆอ่ะตัวอะไรวะ
ไม่คือไม่ได้แท่งเบสคือมันเข้าตัวพี่ก้าวหมดเลย <laughs> ที่ผมตีเมื่อกี้เนี่ย
พี่มีแม่เหล็ก
แม่งไม่เข้าหากูเลย
พี่มีแม่เหล็กไงพี่ คิวมันเจอแท็กไม่อันนั้นน่ะคิวบอกว่าไปนั้นก็ได้วะ
มาฟาร์มไอ้นี่เฉยๆ
เบสอยู่ข้างหน้าเองอะคิวระวัง
เอออยู่
จริงๆมันฟาร์มผ่านจาก
ไอตัวเบสอะไม่น่ากลัวหรอกไอ
skeleton ดำได้นะ
black skeleton เนี่ยน่ะ wither skeleton น่ะน่ากลัว พี่ไม่ได้ขยับนะพี่อยู่เฉยๆพี่อยู่เฉยๆพี่อยู่เฉยๆพี่ไม่ทำอะไรเลยเว้ย
แม่งผมไม่ได้เวลเลยแม่งเลย ทางไหนข้างหลังวะยังไง
เดี๋ยวกลับถึงบ้านนี้พี่จะไปกินมาม่าสักหน่อยวะ อุ้ยตกใจ เฮ้ยทำไมตัวมันอ่อนอย่างวะพีท
พี่ผมขอเวลบ้างดิ
ตีทีเดียวแตกเลยเว้ย เอาไปแล้วไปเลยไปแล้ว
ไป ลองลงล่างกันต่อ
จะไปไหนอะ
ลงล่าง
ตามคิวไปน่ะเพราะทางนั้นเรายังไม่ได้ไป
ตรงนั้นมันไม่มีที่ไปแล้วไม่ใช่หรอ
อันนี้ เรายังไม่เคยมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ผมไปดูมาแล้วตรงแถวนั้นอ่ะมันตัน
เหรอ อ๋อมันขาด ทางไหนมีวะทาง
นี่ไงทางลงนี่ไง เนี่ยทางลง
ไปไปไป
โอ้มีทางแยกอีก อาจจะได้ Nether wart นะ ไม่ก่อนที่จะได้
อืม
Nether ward กูได้เสียเลือดก่อน มา
เช็คคนละมุมเช็คคนละมุม หล่อเท่ เอานั่งเบสไม่มีใครตี
ไม่คือเมื่อกี้มันจะยิงไฟไง ไม่ตก แม่งหมูตีกูตกไอ้เหี้ย แล้วนึงกำลังขึ้นไป
โอเค
ชัวร์จัดโหชัวร์จัดบอกเลย
นึกว่าแตกซะแล้ว เฮ้ย
ไม่แตกไม่แตก
เฮ้ย ทางนี้นะครับ โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย
นี่เดินลงไปเลย ขุดลงไปเลยขุดลงไปเลย แม่งเป็นต้นไม้เว้ยเกิดผิดที่ผิดทางที่ไหน
เฮ้ย ทางเบสนั่นน่ะ เบสตรงไหนอะ
โอ้โห
ข้างๆเลย เจอในเทวาดปะ เพราะว่าทางนี้มันต้องเจอดิ
ยังไม่เจอเลยยังไม่เจอเลย
นี่เจอกล่องแล้ว เฮ้ย Nether wart เจอละ
สวยพี่สวย
4 อัน
นั่นแหละแม่งผมจะตาย
ไหนๆก็มาละ เราต้องตัดกล่องมาด้วยนะ <laughs> เพราะว่ากล่องฟรีใช่ไหม ใช่ไหมพีท กล่องฟรี
ฮะ
กล่องกลับบ้านด้วย
กล่องฟรี
เฮ้ยเนี่ย Nether wart เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย ตาเซอร์นะกูเนี่ย
โอ้ยเยอะไปไหนเนี่ย
ไหนๆก็มานะ เราต้องเอาให้คุ้ม เอาให้หมด
มีแต่กองมฤตยูทั้งนั้นเลย
<laughs> พีทอะไรก็ไม่ก็ไม่รู้
ข้างบนอะ
<laughs> อะไรก็พีทก็ไม่รู้ พีทกำลังขุด Nether wart เนี่ย <laughs> พีท
แม่งมีแต่กองมฤตยูอะ
ใครขุด Nether wart อะ ขุดดินไปเนี่ย เอาดินไปด้วยพีท
ฮะ
ดินไปด้วย
ดินอ๋อโซแซนอะ เฮ้ย จู่ๆมึงลงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย ขึ้นบนหรือลงล่างพี่เราไปไหนกันก่อนดี
อ้าว ทำไมพี่ได้ยินเสียงคนวางโทรศัพท์วะ
ฮะ เอาขึ้นไปกันเถอะไป เราไปได้ต่อดิ
เดี๋ยว
ได้เปล่าวะ นี่ทางนี้ไปได้เนี่ย เอาชิบหาย
สำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม
โดนบล็อกปิดอีก
เดี๋ยวผมมาท้ายใหม่
เว้ย
part หน้านะครับ อะไรไปไหนกันหมดเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกัน part หน้านะครับผม
ถ้ามันมีทางไปฝั่งเนี้ย
Goodbye.